ช่องรักธทรมทวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพธนาฉบับเป็ดเดียวและเลขทูบของอาจารย์แบงค์จัดให้วันที่27ตุลาคม2 5 6 8แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขทูบง,งวดนี้9 1 4จับวิน91 9 4และ14แนวทางลาวพัฒนาฉบับเป็ดเดียวงวดนี้ 2-3-4จับวิน2-3 2-4และ3-4ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์แบงค์จัดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักรังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ